การต่อวงจรแตรแบบผ่านรีเลย์5ขานะครับ เหมือนเดิมครับขั้วบวกไปที่ฟิวส์ครับ จากนั้น ไฟจากกล่องฟิวส์ไปที่รีเลย์5ขาครับ ไปที่ขั้ว30นะครับ จากนั้นนำไฟออกมาจากขั้ว87นะครับ มาที่สวิตช์กดแตร อันนี้เราไม่ได้ต่อผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะพ่วง 85 ลงมาที่ 30จากนั้นพ่วงสวิตช์กดแตรไปที่แตรนะครับ ลงกาวครับผม อย่าลืมลงที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ทดสอบกดแตรครับผม